อ่าสวัสดีครับ ถ้าโซ่มอเตอร์ไซค์ตกระหว่างเราขี่อยู่นะครับ ไม่ต้องตกใจนะ ขี่ปุ๊บเนี่ย โซ่มันจะวิ่งอย่างเดียวล้อมันจะไม่ไปละ ให้หาถุงพลาสติกนะครับ มาจับโซ่ เพราะว่ากรณีนี้มันเกิดจากโซ่เราหย่อนนะครับ จับโซ่ใส่เข้าร่องนี้ แล้วเราก็หมุนหมุนล้อนะครับ หมุนล้อปึ๊บ อ่าประมาณนี้นะครับ เนี่ย ทีนี้ ดูนะ ดูลักษณะโซ่มันมันหย่อนมากนะเห็นปะตีขึ้นไป ข้างบนอย่างเงี้ยลึกเลย แล้วก็ขับประคองนะครับ ไปที่ร้านหรือถ้าจะทำเองก็เดี๋ยวผมจะตึงให้ดูพอดีผมเอาไปที่ร้านละร้านมันลีลายึกยักนะครับ ผมก็เลยหาถุงพลาสติกเนี่ย เอาโซ่ขึ้นแล้วขับกลับบ้านนะครับ <laughs> ผมก็งงนะ ไปถึงร้านแล้ว เอาตังค์ไม่ให้ถึงร้านแล้วไม่ซ่อมนะครับ บอกรอเดี๋ยวรอแป๊บอยู่นั่นเนี่ย ใช้ประแจเบอร์สิบเก้านะครับ คลายน็อตตัวนี้ออกน็อตแกนล้อหลังนะครับ คลายออกหลวมๆพอ จากนั้นคลายน็อตนะครับ เป็นน็อตเบอร์สิบตรงนี้เป็นน็อตตึงหางปลา มันจะมันจะหลวมนี้ละ คลายสองฝั่งนะครับ ฝั่งนู้นด้วย มันจะมีเบอร์สิบกับเบอร์สิบสองนะครับขัดตัวกันอยู่ ใช่ป่ะเออเบอร์สิบสอง เบอร์สิบสองอยู่กับที่แล้วคลายเบอร์สิบออกมาก่อนก็ได้ครับ มันจะได้หมุนออกง่ายๆอ่ะประมาณนี้พอละ ทีนี้จากนั้นนะครับ ให้หมุนเบอร์สิบสองเข้า และสังเกตดูที่ดูที่โซ่นะ แป๊บนึง โซ่ยังหย่อนอยู่นะครับ หมุนเบอร์สิบสองเข้าทั้งสองฝั่งเลย ผมดึง ดึงล้อออกมาด้านหลังนะครับ เนี่ยดึงให้โซ่มันมันเริ่มตึงขึ้น ปึ๊บแล้วก็หมุนน็อตเบอร์สิบสองเข้าสองฝั่ง จัดทรงล้อให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ อย่าเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวา อันนี้ก็คือกากาเอา นะครับ ปึ๊บปึ๊บลองหมุนดู เช็คดูนะครับว่า มือเขย่าเขย่าอีกมือนึงก็หมุนไป ตึงหรือยัง แล้วก็ปรับละเอียดใช้ประแจปรับสองสามอ่ะ ฝั่งซ้ายสามฝั่งขวาก็สามหนึ่ง สอง สาม ตึงไปไหมนะครับหมุนดู โอเคอ่ะประมาณนี้อันนี้ตึงไปนิดนึงตึงไปนิดนึงก็คลายออกครับ หนึ่ง หนึ่ง เตะเข้าไป โอเคประมาณนี้พอละ จากนั้นหมุนน็อตเบอร์สิบเข้านะครับ ปึ๊บ สองฝั่ง ปึ๊บ โอเคฝานี้ เอาให้มันเข้าที่นะทั้งสองฝั่ง จากนั้น มาล็อกน็อตเบอร์สิบเก้านะครับ ตัวนี้ต้องอัดให้แน่นเลยนะครับเบอร์สิบเก้าเพราะมันเป็น ตัวยึดแกนล้อนะครับตัวนี้ โอเค จากนั้นก็ขันตัวนี้เข้าไปอีกนิดนึงนะครับขันเบอร์สิบสองเข้าไปก่อน พอตึงๆนะครับไม่ต้องไม่ต้องแน่นสุดๆแล้วก็ขันเบอร์สิบ ล็อกมันนะครับสองฝั่งเลย นะครับหมุนเข้าไปนิดนึงนะครับ เบอร์สิบสองเพราะเบอร์สิบสองเริ่มแน่นแล้วอย่าไปแน่นมากมันถ้าแน่นมากมันจะบี้ฝาครอบตัวนี้ จากนั้น ขันเบอร์สิบนะเบอร์สิบสองอยู่กับที่แล้วขันเบอร์สิบ อัดให้มันแน่นนะสองตัวนี้มันจะขัดตัวกันเพื่อไม่ให้น็อตมันคลายตัวมันเป็นตัวรั้งไม่ให้ ไม่ให้ ไอตัวสเตอร์หลังเนี่ยเฟืองหลังเนี่ยดันไปข้างหน้านะครับ balance ล้อให้อยู่กับที่ตามที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ ลองหมุนดูนะครับหยอดน้ำมงน้ำมันเข้าไปสักหน่อยอันนี้ผมฉีดสเปรย์แล้ว ลองสตาร์ทดูนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วก็ ลองเมื่อกี้จากที่มันหย่อนหย่อนอยู่นะครับนี่ก็ตึงแล้ว นะครับ ประมาณนี้ <laughs> พอดีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วผมจะตั้งโซ่ทุกครั้งแต่ครั้งนี้ขี้เกียจตั้งโซ่ก็ได้เรื่องเลยนะครับ ไปตกกลางทางก็ไม่ต้องตกใจนะครับอย่างที่บอก ถ้าโซ่ตกแล้วมันไม่ขาดเนี่ยหาถุงหาพลาสติกหรือมือเปล่าก็ได้ครับจับจับโซ่เข้ามาให้มันอยู่ในร่องตอนนี้ผมผมดึงเข้าออกไม่ได้แล้วมันตึงแล้ว แต่ถ้าโซ่เราตกเนี่ยแสดงว่าโซ่มันหย่อนนะครับ ประมาณสัก สี่สาห้าเดือนเนี่ยตึงทีหนึ่งนะครับสี่เดือนตึงทีหนึ่งอะไรประมาณนี้ ลองสังเกตดูถ้าโซ่เริ่มหย่อนก็ตึงนะครับถ้าไม่ตึงมันก็จะโซ่ตกแต่ถ้าโซ่ตกก็ไม่ต้องตกใจนะครับ จับมันขึ้นมาตามที่ผมทำให้ดูตอนแรกนะครับแล้วก็ ประคองรถกลับมาที่บ้านหรือไปที่ร้านนะครับ <laughs> แต่ถ้าร้านไม่ซ่อมให้ก็กลับมาซ่อมเองที่บ้านอย่างเงี้ยง่ายๆนะครับ คลิปนี้ก็ไปแล้วครับ